ไม่วิ่งงานนี้ก็มีหลับแน่นอนค่ะ พม่าเผ่นป่าราบหลังหมาหมู่ตั้งใจบิดเงินไรเดอร์ส่งของ เจอของจริงนัวไม่ยั้ง หนึ่งต่อสี่ ไปเลยค่ะ ช่วงนี้ดูเหมือนเพื่อนบ้านชาวพม่าจะมาแรงสุดๆนะคะ ยังคงสร้างวีรกรรมอย่างต่อเนื่องไม่เว้นแต่ละวัน โดยล่าสุดค่ะก็ได้ปรากฏคลิปที่พากันสมน้ำหน้าไปทั้งโซเชียล เมื่อกลุ่มคนพม่าค่ะตั้งใจบิดเงินไรเดอร์คนไทยที่มาส่งของรายหนึ่ง ไม่พอนะคะยังจะตั้งใจหมาหมู่เมื่อไรเดอร์คนดังกล่าวไปทวงเงิน แต่กลับพบว่าหม่องเนี่ยพาเพื่อนมารุมเขาซะงั้นค่ะ แต่ว่าแผนการนะคะกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่าคนไทยเองเนี่ยก็เจ๋งพอตัวนะคะแก๊งพม่าเนี่ยก็ดันไปเล่นไรเดอร์ตัวเป้งเข้าให้ค่ะ เจอเสิร์ฟไม่พักจนวิ่งหนีป่าราบ จากพม่ากลายเป็นพะโล้จากเก็บจากเก็บปลายทางนะคะ ก็เลยได้ปลายทางกลับไปค่ะ งานนี้บอกได้คำเดียวว่าร่วงยิ่งกว่ามะม่วงอีกค่ะ โดยทางด้านของ Facebook นิธิอัคนิมาศค่ะ เจ้าของเรื่องคนดังกล่าวนะคะ เขาได้โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่น จะกวนบาทาเนี่ยก็ดูน้ำหนักด้วยให้สองเลย อยากลองพม่ามานานและเห็นเขาบอกว่าแข็งเตือนภัยเรื่องมีอยู่ว่าผมไปส่งพัสดุราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเมียมันมารับและเอาตังค์ให้ผม สองร้อย ผมเอาตังค์ใส่กระเป๋า สักพักมันบอกว่าเอาตังค์ที่ให้มาคืน ผมก็ควักให้มันคืนตอนที่มันพาผมเดินไปหลบมุมกล้อง แล้วมันก็นับแบงค์ยี่สิบมา แปดสิบ บาทกับเหรียญสิบ บาทเป็น เก้าสิบ บาท แล้วมันก็หยิบของไป มันบอกว่ามันให้ผมรอบแรกไป สี่ร้อย บาท ก็คือมันจะบอกประมาณว่าผมคืนมันไปแค่ สองร้อย บาทเอง มันจะเหลี่ยมจ่ายแค่ เก้าสิบ สักพักผัวมันมากับเพื่อนผัวมันทำหน้าไม่พอใจใส่ผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามคลิปเลย แผลกุ้งสีระวังกันด้วย ไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะว่าจะแสบจะแค่ไหน แม้ทำเป็นเก่านะคะมีการเรียกเพื่อนสุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ และเดี๋ยวพวกพม่าเหล่านี้เนี่ยก็เอาไปดราม่ากันอีกว่าคนไทยรังแกคนพม่า แล้วพม่าก็เชื่อแต่พวกเดียวกันหาว่าคนไทยรังแกค่ะ เห็นได้จากหลายเหตุการณ์แล้วนะคะ ปากบอกคนพม่าที่ไม่ดีจัดการกระทืบไปได้เลย พอคนไทยเอาจริงก็บอกประเทศไทยไม่มีกฎหมายกันหรอ ถึงคนพม่าจะผิดก็ห้ามทำร้าย พอคนไทยไม่ทำร้ายจับส่งตำรวจก็บอกว่าไม่กลัวหรอก เจ้าหน้าที่คนไทยไม่กล้ากับพม่า และไหนว่าจัดแคมเปญงดออกจากบ้าน สิบสี่ วัน เก็บตัวไม่สร้างปัญหา แต่ที่เป็นปัญหาก็มาจากพม่าทุกวัน สงสารไรเดอร์นะคะ แต่ละวันเนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้างก็ไม่รู้ค่ะ